กลางคือตั้ง พระสาวก80 องค์เป็นพระพุทธเจ้า ทรงประทานเองสมณศักดิ์ มันเป็นพระอรหันต์ ก็เป็นการเชิดชู เกียรติยศของท่าน ที่ทรงคุณธรรมอันสูงสุดไว้ แล้วเพื่อโลกทั้งหลายจะกล่าวว่าบูชาเชิดชูเป็นขวา ตาขวัญใจตลอดมาที่เราทั้งหลายจะกล่าวอ้างถึงท่านว่าสังฆังสรณังคัจฉามิ คือท่านเหล่านี้แหละ สังฆังสรณังคัจฉามิ ถามว่าพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าของเราก็เคยพูดนี่เราพูดเอาอรรถเอาธรรมออกมาพูดนะ เราไม่ได้พูดเพื่อกระทบกระแทกแบบนั้นยกยอเหยียบย่ำใครทั้งนั้นซึ่งเป็นเรื่องของกิเลสล้วนๆไม่นำมาใช้ในวงธรรม มีแต่ธรรมล้วนๆพูดอย่างตรงไปตรงมา พุทธศาสนาของเรา พระพุทธเจ้าทุกๆองค์ครองความบริสุทธิ์เป็นศาสดาเอกของโลกด้วยความบริสุทธิ์ในพระทัยคือในใจ ด้วยกันทุกๆพระองค์ สักขีพยานของพระพุทธเจ้าก็คือทำประกาศสอนโลกให้โลกจะเข้าอกเข้าใจละชั่วทำดี จนประจักษ์ในความดีที่เด่นสุดยอดถึงขั้นอรหันต ในอรหัตภูมิอันนี้แหละ พยานแห่งพุทธศาสนาของเราแต่ละพระองค์พระองค์ของพระบรรดาพระพุทธเจ้าทั้งหลายนะ พระพุทธเจ้าตรัสรู้นี่เป็นแบบเดียวกันเป็นสยัมภูด้วยกัน คำว่าสยัมภูนั้นหมายถึงทรงขวนขวายเองในทางเหตุ โดยไม่รับคำแนะนำจากผู้ใดมาเป็นเครื่องสนับสนุนให้ได้ตรัสรู้ธรรม เป็นเรื่องของพระองค์โดยเฉพาะเช่นพระพุทธเจ้าของเรา การศึกษาปรบกับยาฤาษีดาบสนี้ท่านก็ศึกษาแต่มันไม่ใช่ทางไม่ใช่ทางอยู่อย่างนั้น จนพลิกกลับมาก็เป็นเรื่องสยัมภูทรงขวนขวายเอง สยัมภูในทางเหตุได้แก่ทรงขวนขวายเอง คือแล้วสยัมภูในทางผลคือทรงรู้เอง เรียกว่าสยัมภู ความเป็นเองขึ้นมาความหมายว่างั้นนะ เมื่อเป็นเองขึ้นมา ไม่ต้องไปเสาะแสวงจากผู้ใดในบรรดาอุบายวิธีการแก้กิเลสเพื่อความเป็นพระพุทธเจ้า ถึงขนขวายกับผู้ใดก็ตาม มันก็ไม่ใช่ทางของศาสดาเสียอยู่คงอย่างนั้นแหละ มันต้องหมุนกลับมาเป็นทรงขวนขวายเองและตรัสรู้ พระพุทธเจ้าผู้ทุกพระองค์เป็นสยัมภูทั้งนั้น ไม่ได้ผิดแปลกกันมาไปศึกษากับคนนั้นคนนี้ว่าคนนั้นเป็นอาจารย์ของพระพุทธเจ้าคนนั้นเป็นอาจารย์ของเจ้าไม่มี เป็นเอก ทุกพระองค์ที่ตรัสรู้ธรรมขึ้นมาให้พี่น้องทั้งหลายทราบไว้ตามร่องรอยของศาสนาที่เป็นคู่โลกคู่สงสารมาคือพุทธศาสนาพูดให้ตรงอย่างนี้เลยเอาธรรมออกพูด ไม่มีคำว่ากระทบกระเทือนผู้ใดความจริงไม่กระเทือนอะไรต้องเป็นไปตามความจริง นี่พระพุทธเจ้าที่ตรัสรู้มาเนี่ยมากขนาดไหน เวลามันได้จ้าขึ้นในหัวใจนี่มันจึงเป็นเหมือนน้ำมหาสมุทรนั่นแหละว่าฟังเอาสิ น้ำมหาสมุทรมีกี่หยดใครไปนับหยดน้ำมหาสมุทรได้ไหม แต่น้ำมหาสมุทรยังเล็กน้อยยังมีขอบนะ พระพุทธเจ้านี่เป็นมากี่กัปกี่กัลป์นับไม่ได้เลยเบื้องต้นเบื้องปลายเรานับไม่ได้นะ แต่เป็นพระพุทธเจ้าแถวเดียวกันหมดไม่มีผิดเพี้ยนจากกันแม้แต่น้อยเลยนี่เราเรียกว่าพุทธศาสนาที่เราทั้งหลายนับถือนี่ไม่ใช่นับถือมาเฉพาะองค์นี้องค์เดียวนะมีสืบเนื่องกันมาเรื่อยนี่ต่อไปนี่ก็ยังอาภาเรียเมตไตร พระพุทธเจ้ารับสั่งไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ในภัทตกัปนี้มีพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ กะหุสันโธโกนาคมกัสสโปโคตโมอริยเมตไตโยห้าองค์ ภัทตกัปนี้ คือบางกัปก็มีองค์เดียวก็มีสององค์ก็มีไม่นั่นนะมันเป็นภัทตกัปแล้วมักจะมีมากอยู่เสมอนั่นแหละภัทตกัปแปลว่ากัปที่เจริญมากกว่าทุกกัป กัปหนึ่งกันหนึ่งนี่นานเท่าไหร่ฟังสิ นี่ท่านก็ทรงเล็งญาณไปอีกว่าจะมีพระพุทธเจ้ามาอีก10พระองค์ต่อจากนี้ไปอีกเนี่ยต่อจากนั้นพระพุทธเจ้าองค์หลังก็องค์ต่อมาก็ทำนายไปตามๆกันเพราะเล็งญาณทราบอย่างเดียวกันไม่ผิดกันเลยนะ พระพุทธเจ้าของเราก็เล็งญาณมานี้เท่าที่เราทราบใน <coughs> ตำราจริงๆนั่นก็คือว่าจากอริยเมตไตรนี้ก็ยังจะมีอีกพระพุทธเจ้า10พระองค์ แล้วจากนั้นก็ฟังแต่ว่าจะมีต่อจะไม่เคยกำหนด มีต่อไปเรื่อยๆอย่างนี้เรื่อยๆนี่แหละตรัสรู้มาเท่าไหร่ตั้งที่นานเท่าไหร่ เนี่ยองค์นี้มาก็ตรัสรู้แล้วก็ทรงทำนายไว้ก็เป็นไปตามนั้นตามนั้นตามนั้นทุกๆองค์ไม่มีผิด จึงเรียกว่าเอกนามเก่งขึ้นหนึ่งเท่านั้นไม่มีสอง เป็นคู่แข่งเลยจริงอย่างเดียวกงเน่วเลย พุทธศาสนาที่พี่น้องชาวไทยเราได้นับถือพุทธศาสนาจึงว่าเกิดมานี่เรียกว่าเป็นวาสนาที่ ได้เรียกว่าวาสนามากที่สุดเลยมีวาสนาจริงๆ เกิดมาแล้วได้พบพุทธศาสนามีความเชื่อความเลื่อมใสพระพุทธปฏิบัติตามพระวาทของพระพุทธเจ้าก็เดินตาม รอยพระพุทธเจ้า นี่แหละ นี่เรียกว่าเท่าที่ได้ผ่านมาในตำราที่บอกว่านี้ยังไม่เคยมีศาสนาใดที่จะเป็น ผู้ สิ้นกิเลสอย่างพระพุทธเจ้าอันนี้ก็เป็น เอกนามกิงหนึ่งไม่มีสองคือพระพุทธเจ้าอุบัติแต่ละครั้งละครั้งนี้มีเพียงพระองค์เดียวเนี่ย ถึงเรียกว่าองค์เดียวเอกะแต่องค์เดียว เรียกว่าเป็นความจริง นี่เป็นอย่างนี้มา นี่พระพุทธเจ้าอุบัตินี้แล้วก็จ่อนี้ก็พระเยมไตรจะมาว่าจะมานี่ก็เป็นอันพุทธันดรระหว่างพระพุทธเจ้ากับพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้นี่ห่างกันมากอันนี้ว่างอีก นี่สัตว์โลกทั้งหลายก็จะเป็นฟืนเป็นไฟในย่านกลางนั่นอีกจากนั้นพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ก็สืบ ร่องรอยกันไปเรื่อยๆท่านว่าพุทธันดรพุทธันดรระหว่างพระพุทธเจ้า ระหว่างพุทธันดรแปลว่าระหว่าง พระพุทธเจ้ามาตรัสรู้พุทธะคือระหว่างที่พระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์มาตรัสรู้ตรงกลางนี้ท่านเรียกว่าพุทธันดร ท่ามกลาง ต่อจากนั้นไปยังมีอะไรอีกอุ้ย มากเลยนะในตำรานะ เดี๋ยวเราพูดมาย่อๆพอให้เป็นคติแก่พวกเราที่จะพอยึดได้ให้ยึดเอาปฏิบัติแต่เราจะไปคิดชาติศาสนาใดๆมากยิ่งกว่าพุทธศาสนานี้เป็นเอกแล้วนะ อย่าไปคิดคว้ากับศาสนานั้นศาสนานี้ไหนก็เป็นเอกนั้นเอกไหนที่อยู่กับ มือของเราให้คว้าเลยทันทีนี่แหละเอกนี้เอาก่อนนั่น มาถึงมือเราแล้วเอกนี้เป็นเอกของเราแล้วนะไม่ใช่เอกของใครเข้าใจเหลือ ให้ถือว่าเป็นเอกของเราแล้วผู้ที่เจ้าจะมาทะลุข้างหน้าก็เป็นอย่างเดียวกันนี่เวลานี้อยู่ในเงื้อมือแล้วให้ยึดให้เกาะให้ติดนะ พุทธศาสนานี้เลิศเราเอาหัวใจเรายันเลยนะพูดขนาดนี้แล้วนี่มันจวนจะตายแล้วพูดให้พี่น้องหลายฟังจวนจะตายก็เลยยิ่งเปิดออกเปิดออกนะแล้วอยากให้มีผู้ถามเรื่องธรรมเนี่ยพูดจริงๆนะ ที่เทศสอนโลกเหล่านี้เราเทศตามแกงหม้อใหญ่หม้อเล็กเป็นธรรมดาธรรมดาภูมิไหนขั้นไหนที่จะมาเอามาว่างั้นเนี่ยไม่ใช่คุยนะฟังที่น่ะธรรมพระพุทธเจ้าเนี่ย มันถึงขนาดนั้นบ้างใช่แต่ทำท่านไม่ ได้คิดอยากโอ้อยากอวดไม่มีผักมีดันมีอะไรมีเหมือนไม่มี ทำเป็นอย่างนั้นจึงว่าพอดีตลอดเวลาแล้วพอดีคิดจะระบายออกแก่สัตว์โลกประเภทใดประเภทใดจำนวนใดเท่าไหร่ท่านจะออกพอดีพอดีพอดีไม่เลย นี่พระพุทธเจ้าสอนโลก พระอรหันต์ท่านสอนโลกท่านความพอดีอยู่ในหัวใจท่านแล้วจะผิดไปไหน นั่นแหละกงเป่งเป่งไปตามนั่นนะ ควรจะออกหนักเบามากน้อยก็ออกถ้าไม่ควรจะออกเลยหูหนวกตาบอดมนุษย์ท่านก็กลายเป็นคนหูหนวกตาบอดไปเสีย ไม่รู้ไม่ชี้ไปอย่างนั้นท่านไม่หนักก็ท่านพออยู่ตลอดแล้วนี่ถ้าไหนที่ควรจะแยบออกบ้างเล็กน้อยก็ออกออกควรจะออกมากน้อยจะพอดีพอดีพอดีแล้วออกออกควรจะทุ่มหมดทุ่มออกทันทีเลย นั่นเป็นอย่างนั้นนะผู้เจ้าสอนโลกท่านผู้สิ้นกิเลสสอนโลกไม่เตลิดเปิดเปิงว่าอันนั้นดีชอบใจของเราอันนี้ถูกไปอย่างนั้นนะเรื่องของกิเลส เป็นเจ้าของศาสนานี่ต่างกันต่างกันตรงนี้อ้าวว่าไงพระพุทธเจ้าเนี่ยเข้าธรรมล้วนๆไม่ได้เข้ากิเลส ถ้าทำเห็นไม่สมควรอะไรแล้วจะไม่ทำจะทำไปตามธรรมเท่านั้นถ้าทำเห็นว่าสมควรอะไรเอายากลำบากขนาดไหนบุกถ้าทำว่าไม่ควรแล้วจะง่ายขนาดไหนไม่เอาง่ายเพื่อยากเนี่ยสุขเพื่อทุกข์ไม่เอาสุขแบบนี้สุขเพื่อทุกข์ทุกข์แบบนี้ทุกข์เพื่อสุขเอาทุกข์ก็ทุกข์ไปอย่างพระเจ้าทรมานพระองค์ถึงสลบสามหนไปยังไงนี่ทุกข์เพื่อสุขเอายอมรับนั่น ถ้าทุกข์เพื่อทุกข์ใหญ่มาถ้าทุกข์ไม่เอา แล้วสุขเพื่อทุกข์ก็ไม่เอานั่น ทำเป็นสะดวกสบายแล้วเพื่อจะเอาความสุข อย่างนี้มันเป็นความสะดวกสบายเพื่อความทุกข์เพื่อผิดความผิดพลาดมันก็เป็นความทุกข์ขึ้นมาเอาทุกข์แต่ทุกข์เพื่อความดีความดีจะได้แต่ความดีขึ้นมาเรื่อยๆอันตรายสุขขัสสาอันตรังนันตรังทุกขังทุกขัสสานันตรังสุขขัง สุขเกิดในระหว่างแห่งทุกข์ทุกข์เกิดในระหว่างแห่งสุข เนี่ยเป็นอย่างนั้นล่ะ นี่พระพุทธเจ้าของเราเนี่ย ฟังที่ว่าเทียบย่อยๆเท่านั้นนะอย่าว่าเทียบมากนะ น้ำมหาสมุทร ใหญ่โตขนาดไหนใครไปเห็นแล้วก็ไม่ต้องถามเพียงแต่ออกไปปากน้ำนี่ก็พอแล้วล่ะสุดสายตาแล้วน้ำ อันนี้เพียง เหมือนกับว่าสะเก็ดมหาสมุทรนั้นเนี่ยปากน้ำเนี่ยเล็กนิดเดียวเท่ากับสะเก็ดมหาสมุทรแล้วลงไปหาสมุทรจริงๆไปยังไงข้ามเรือข้ามแพเป็นเดือนๆนั่นฟังสิ มันถึงจะข้ามฝั่งได้นั่น กว้างขนาดไหนนั่นฟังสิ แล้วที่นี่พระพุทธเจ้ามากยิ่งกว่านั้นขนาดไหนเอาอีกนะตรงนี้นะ อย่าเอามาเทียบน้ำมหาสมุทรพระพุทธเจ้าตรัสรู้มากี่กับกี่กันมาเรื่อยๆถึงช้าเข้ามาอยู่ตลอด ยาอยู่ตลอดมากี่กับกี่กันแล้วจะมีไปอย่างนี้อีกตลอดนะ แล้วจะไม่มากได้ยังไง ให้มันเห็นในหัวใจนั่นสิ อย่าไปเอาอันอื่นพอมันผางขึ้นหัวใจนี่มันเป็นเหมือนน้ำมหาสมุทรแล้วนี่ว่าไง หยดไหนก็หยดน้ำมหาสมุทรผางขึ้นมานี่มันเป็น อันเดียวกันหมดแล้วถามมาผู้จะหาอะไรถามมาอะไรอย่างพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นท่านว่า พูดแล้วสาธุยกมือผางขึ้นมาเลยอย่างนี้เลยนะ แม้พระพุทธเจ้าประทับอยู่ข้างหน้าก็ไม่ทูลถามฟังสิทูลถามหาอะไรของอันเดียวกัน รู้อย่างเดียวเห็นอย่างเดียวกันทูลหาอะไร นั่นฟังสิมันจ้าขึ้นกันแล้วนะ มันเป็นอันเดียวกันหมดแล้ว แล้วจะไปถามมาที่ไหนอันนี้ก็มหาสมุทรเสียมันรอบตัวนี้ก็เป็นมหาสมุทรด้วยกันได้หมดแล้วจะไปถามอะไรก็เป็นมหาสมุทรด้วยกันหมดแล้วนี่นะแล้วไปถามหาอะไรอีกนั่น เนี่ยจิตจะลงไม่ได้จ้าไปอย่างนั้นนะเพราะงั้นถึงได้พูดว่าหัวกิเลสนี่หนามากนะมันเอาให้โลกนี้จมได้จมได้มาตั้งกับตั้งกันพวกเราพวกจมตั้งกับตั้งกันมาแล้วยังจะจมต่อไปอีกนะ ถ้าไม่เชื่อคำสอนของพระเจ้าแล้วจะจมไปไม่หยุดไม่ถอยเช่นเดียวกับจมมานี่แหละ จมมาฉันใดจมไปฉันนั้น ถ้ามีทำคำสั่งสอนพระเจ้าแล้วก็ อย่างที่เราประพฤติปฏิบัติเอาค่อยคืบคลานไปค่อยได้เล็กน้อยค่อยหนาขึ้นหนาขึ้นเดี๋ยวหนาขึ้นหนาขึ้นผึ่งออกได้เลย นี่ออกได้ ออกไม่ได้พระพุทธเจ้าไม่มีในโลก แล้วไม่สอนโลกด้วยนะ นี่ออกแล้วพระเจ้าเป็นพระองค์แรกล่ะทุกๆพระองค์เป็นพระองค์แรกแล้วนำมาสอนโลกอันดับต่อไปเรื่อยๆเลยรู้ได้เห็นได้หลุดพ้นจากทุกข์มาเป็นลำดับลำดาอย่างนี้แหละ นี่เป็นยังไงศาสนาของพระพุทธเจ้ามีร่องรอยมาอย่างนี้ ไม่มีผิดมีเพี้ยนตามร่องรอยเดิมมาโดยลำดับ จนกระทั่งปัจจุบันแม้พระพุทธเจ้าของเรานี่ก็เหมือนกัน ตั้งแต่เป็นนิสิสาราชกุมารถ้าตำราก็มีแล้วนะ ร่องรอยตามรอยมาจนถึงองค์ศาสดาเห็นไหมล่ะผลขององค์ศาสดาที่เป็นสอนทำสอนโลกก็เป็นพุทธบริษัท บรรดาสัตว์โลกทั้งหลาย ขึ้นจากหล่มลึกมาโดยลำดับจนกระทั่งพ้นจากทุกข์พ้นจากใครไม่พ้นจากศาสดาเป็นปฐม ฤกษ์หรือเป็น ปฐมพุทธะในขั้นเริ่มแรกนะ นี่แหละรู้มาเรื่อยๆอย่างนี้แหละ นี่แหละศาสนาของท่านผู้สิ้นกิเลส พระพุทธเจ้าทุกๆองค์สิ้นกิเลสทั้งนั้น ไม่มีพระองค์ใดที่จะเอากิเลสครอบหัวมาสอนโลกกำดำกำขาวไปอย่างนั้นไม่มีพระพุทธเจ้าทุกองค์การสอนสิ่งใดจึงแม่นยำแม่นยำไม่มีผิด ที่เราเห็นก็ดีไม่เห็นก็ดีแม่นยำเช่นเดียวกันกับที่เราเห็นนั่นแหละ เช่นสิ่งนี้เราเห็นสิ่งนั้นเราไม่เห็นสิ่งนั้นก็มีอยู่เหมือนกันกับนี้แม่นยำแบบเดียวกัน เป็นแต่เพียงว่าการใช้เครื่องมือที่จะใช้มันต่างกันนะเอาเรายกเอาอย่างเนี้ยตาเรานี่นะแล้วอวัยวะของเรามันมีกี่อันนั้นทวารของมันที่ออกรับสิ่งต่างๆที่เข้ามาสัมผัสตารับรูปนั่นเห็นไหม นี่อันเดียวนี่มันก็มีหลายประเภทนี่หูรับเสียงเนี่ยมันมีอยู่เหมือนกันแต่มันต่างประเภทที่จะเครื่องมือจะต้องใช้ต่างกัน ตา รูปอย่างนี้จะเอาหูไปดูรูปไม่ได้นะ ต้องเอาตาไปดูรูปเสียงนี้จะเอาตาไปฟังเสียงไม่ได้ต้องเป็นเรื่องของหูจมูกลิ้นกายเป็นหน้าที่ของตนแต่ละอย่างละอย่างนี่มันเป็นอย่างนั้น นี่ เรื่องของพระพุทธเจ้าที่พูดนี่ก็เราพูดนั่นเห็นไหมหลงแล้วนะพอพูดจะเอาข้อเปรียบเทียบเข้ามาเนี่ยหลงแล้วอย่างนี้แหละทุกวันเป็นอย่างนั้นนะอันนี้ความรู้พระพุทธเจ้าของเราเนี่ย สิ่งนี้เราเห็น สิ่งนี้เราเห็นท่านเห็นเราก็ยอมรับเอาสิ่งนี้เราไม่เห็นแต่ท่านเห็น ธรรมดาผู้เชื่อศาสดาเมื่ออดีตเราก็เห็นนี่นะถึงไม่เห็นก็ยอมรับไป ด้วยความคาดไปซะก่อนนั่นแหละพอไปเจอเขาแล้วก็ 100% เช่นเดียวกันหมดสิ่งนี้ท่านรู้สิ่งนั้นเราไม่รู้สิ่งนั้นท่านเห็นเราไม่เห็นมันมีอยู่ที่นี่เพราะเครื่องมือท่านครอบตัวเครื่องมือพระพุทธเจ้าอะไรผ่านมาทางตาหูจมูกลิ้นกาย อวัยวะของเราจะรับทราบไปหมดทุกอย่างนี่พยานอย่างสร้างผู้เดียวรอบตัวมีอะไรมาผ่านละทราบหมดทราบหมดนั่นมันต่างกันอย่างนี้นะกับพวกเรานะ เรามีเพียงเท่านี้ก็พอเป็นพยานได้แล้ว ตาหูจมูกลิ้นกายนี่สำหรับรับอะไรรับรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสนั่นเข้าใจไหมล่ะนี่ก็เรารับได้เป็นที่พยานอย่างสร้างผู้เยรอบโลกธาตุกว้างแคบขนาดไหนเนี่ยพระพุทธเจ้ารู้เห็นหมดเนี่ยแต่เราไม่รู้เราก็รู้แค่นี้แหละแยกที่ว่านี่เราจะเอาความรู้แค่นี้ไปอวดอ้างหรือไปทับถมพระเจ้าลบล้างพระเจ้าไม่ได้นะ ความรู้มันต่างกันอย่างนี้ นี่ให้จำเอานี่นะ นี่แหละพระพุทธเจ้าที่ว่าเอกสิ่ง ที่ท่านทรงรู้มากขนาดไหน กำมาเทียบกับพวกเรามีเชิง ทวาร 5-6 ทวารตาหูจมูกลิ้นกายจิต เพียงเท่านี้ที่จะทราบได้เท่านั้นแคบแค่นิดเดียวนะแต่พระพุทธเจ้านี่พระจิตนี่ที่สำคัญมากนะจ้าออกหมดเลย ตาหูจมูกลิ้นกายกับตาทิพย์หูทิพย์ไป ตาเนื้อตาเนื้อธรรมดาแล้วตาทิพย์อีกหูทิพย์อีกนั่น ยันอย่างทราบเขาอีกนั่นเป็นลำดับลำดา เนี่ยต่างกันอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นจึงควรเป็นศาสดาของโลกอย่างสวยงามเลิศเลอมาตลอดจนกระทั่งปัจจุบันนี้ยังจะเป็นอีกต่อไปองค์ไหนก็เป็นแบบเดียวกัน เนี่ย เป็นมาอย่างนี้แหละเนี่ยท่านมีร่องรอยแล้วสรุปความลงแล้วเรียกว่าพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เป็นผู้สิ้นกิเลสทั้งนั้นไม่ได้ หาผามกิเลสมาหรือว่ากิเลสไม่ได้ ไป มานั่งทับหัวขี้รถหัวมาสอนโลกสอนศาสนาอย่างคนมีกิเลสทั้งหลายสอนศาสนากันนะ คนมีกิเลสสอนศาสนาเขาต้องเอากิเลสออกไปสอนนะที่ทำไม่มีเอาอะไรไปสอน จะพูดถึงศีลสมาธิปัญญามันก็ไม่มีจะเอาอะไรไปสอนพระพุทธเจ้าครบหมดแล้วสอนได้ทั้งศีลสอนได้ทั้งสมาธิสอนได้ทั้ง ปัญญาสอนได้วิมุตติหลุดพ้นสอนได้หมดพระพุทธเจ้าครองไว้หมดแล้ว เรื่องความกิเลสมันไม่ได้ครองอะไรมันก็เอาแต่เรื่องกิเลสมาสอนโลกอันใดที่ถูกใจของตัวเองว่าอันนั้นดีอันนี้ดีตามใจของตัวเองมันจะผิดขนาดไหนมันก็ว่าดีว่าถูกไปเสียก็สอนไปที่ถูกผู้รับฟังไปก็เป็นบริษัทบริวารที่ยอมรับศาสนานั้นๆนั่นแหละ เขาออกไปก็ ว่าท่าต่างๆก็เกิดจากความรู้ความเห็นที่ผิดพลาดไปแล้วนี้มันก็ออกเป็นคำพูด ที่ผิดพลาดไปก็ต่างคนกันต่างว่าทำใครถูกทั้งๆที่มันผิดก็มาทะเลาะกันสุดท้ายศาสนาเป็นข้าศึกสงครามต่อศาสนาด้วยกันแล้วก็กระจายไปถึงโลกให้หาความสงบไม่ได้จะเป็นไปอย่างไรอะไร ก็เอาศาสนาเป็นเครื่องอ้างคำว่าศาสนาแปลก็ยืนยันอันใหญ่โตก็คือว่าธรรมนั่น ธรรม นี่โลกตายใจที่คำว่าศาสนาศาสนาตายใจยาพิษมันอยู่ภายในหัวใจนั้นมันไม่ได้เห็นนะที่เอาศาสนาออกอ้างจึงว่าศาสนานั้นศาสนานี่ไปอย่างนั้น เนี่ยเอา เหยื่อล่อปลาไว้ปลาเบ็ดนั่น อันนี้สัตว์ ฟาดเบ็ดเข้าไปก็ติดเบ็ดที่ดูตั้งแต่เหยื่อไม่ได้ดูเบ็ดภายในอันนี้ก็ว่าศาสนาศาสนาซึ่งเป็นเหยื่อล่อปลาไปนั่น ภายในมันเป็นมหาภัยอยู่นั่นคือกิเลสอยู่ภายในใจ เมื่อยึดอันนี้ไป ปฏิบัติเท่าไหร่มันก็ผิดจะหนักขนาดไหนว่าความเพียรกล้าสามารถขนาดไหนอุตส่าห์พยายามไหนอุตส่าห์พยายามผิดวันยังค่ำนั่นเห็นไหมล่ะ พูดผิดแล้วคิดผิดวันยังค่ำอุตส่าห์พยายามทุกด้านทุกทางในทางที่ผิดวันยังค่ำเนี่ยถ้าเอาศาสนา ของความมีกิเลสเข้าไป เป็นสักขีพยานหรือเป็นเครื่องดำเนินมันผิดไปได้ทั้งนั้นตั้งแต่หัวหน้าใหญ่ลงไปหัวหน้าใหญ่คือเจ้าของศาสนานี่ลงไปนี่ก็ผิดไปกระจัดกระจายไปมีบริษัทบริวารมากน้อยเพียงไรต่างคนต่างได้ยาพิษออกไป โปรยลงไปโปรยลงไปกระทบกระเทือนซึ่งกันและกันสุดท้ายศาสนาต่อศาสนาก็ดูถูกกันไปเลยสิก็ศาสนาของกิเลสก็ต้องดูถูกกันได้เหยียบย่ำทำลายกันที่ศาสนาพระพุทธเจ้าฟังที่แม่น้ำมหาสมุทรยังน้อยไปนี่องค์ไหนดิในตำราท่านบอกไว้ว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลายทะเลาะกันไม่เคยมี ถึงท่านจะไม่ได้ อุบัติมาพร้อมกันก็ตามแต่คำสอนเป็นแบบเดียวกันคำสอนเหล่านี้เราเป็นเครื่องยืนยันได้ว่าคำสอนพระเจ้าองค์นั้นคำสอนพระเจ้าองค์นี้มากระทบกับองค์นั้นองค์นี้ไม่เคยมีนั่นฟังสิ กงแนวไปด้วยกันหมดเพราะความจริงความสิ้นกิเลสถูกต้องไปโดยลำดับลำดาความ มีกิเลสมีเท่าไหร่มันก็ออกเป็นพิษเป็นภัยสุดท้ายศาสนาศาสนาก็เป็นบ่อแห่ง สงครามข้าศึกระหว่างวาทะคำพูดโต้ตอบกันแล้วก็ลัทธินิสัยความประพฤติไม่เหมือนกันก็กระทบกระเทือนกันไปแล้วก็เลยกลายเป็นข้าศึกต่อกันต่อโลกต่อสงสารหาความสงบมาจากไหน ทางที่ ศาสนาของคนมีกิเลสศาสนาของผู้สิ้นกิเลสเอาปฏิบัติลงไป ไม่ต้องวินิจฉัยใคร่ครวญอะไรมากมายเอาปฏิบัติลงไปตามคำสอนพระเจ้าพระพุทธเจ้านี้สอนโลกให้ผิดจริงๆเหรอเอาดูลงไปดูตั้งแต่กิเลสตัวไหนตัวไหนมันโลภมากๆฟาดบนหัวมันลงไปตัวโลภมากนี่แหละมันทำโลกให้ล่มจมเวลาไหนกินไม่อิ่มกินไม่พอกินเท่าไหร่กินไม่อยู่ไม่ถอยตับปอดของคนทั่วโลกของสัตว์ทั่วโลกแดนเอามากินเลี้ยงกันในโต๊ะสองโต๊ะสามโต๊ะเท่านั้นกับคลังกิเลสกินไม่อยู่ไม่ถอยนี่มันดีไหมกิเลสตัวนี้พระพุทธเจ้าบอกว่ามันเป็นภัยเราเห็นว่าเป็นคุณเห็นไม่ทำโลกให้ร้อนอยู่เวลานี้ และเวลาไหนก็ตามขึ้นมากิเลสแล้วไม่ทำโลกให้ร่มเย็นมีแต่ทำโลกให้ร้อนใครจะว่าได้ว่าดีว่าร่ำมารวยสวยงามขนาดไหนมีตั้งแต่เครื่องหลอกกันทั้งนั้นแหละไอ้ส่วนที่เป็นฟืนไฟเผายืดหัวใจมันนั่นพระพุทธเจ้าดูหัวใจนะไม่ได้ดูสมบัติเงินทองของคนนั้นมีมากเอา ยศถาบรรดาศักดิ์มาประดับประดาตกแต่งอันนั้นสวยงามนี่นะมันงามตั้งแต่ภายนอกหลอกสัตว์โลกที่โง่เขลาเท่านั้นแหละ ผู้ไม่โง่เขลาพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ท่านหลอกไม่ได้นะท่านจะยังผึงเข้าไปถึงเลยถึงเลยเห็นทั้งข้างนอกข้างในเห็นจนรากแก้วรากฝอย ของมันเห็นหมดนั่นท่านเห็นท่านเอานั้นมาสอนโลกจึงไม่ผิดนี่พูดถึงเรื่องความโลภเอาความโกรธดีไหม ตั้งแต่ผัวเมียโกรธกันมันนอนได้สนิทเหลือมันทะเลาะกันทั้งวันออกจากนั้นก็ไปทะเลาะอยู่คนเดียวผัวจากเมียไปแล้วเมียจากผัวไปแล้วก็ไปทะเลาะอยู่ในหัวใจตัวเองผัวก็ พกเอาหรือสะพายความโกรธแค้นกับเมียไปทะเลาะอยู่ในภายในใจตัวเองเมียก็เอาแบบเดียวกันอีกต่างคนต่างสะพายอันฟืนไฟที่ทะเลาะกันมาเผาตัวเองมันดีหรือความโกรธ ทะเลาะให้ลูกให้เต้าร้อนเป็นฟืนไฟมันเป็นของดีหรือความโกรธพระพุทธเจ้าสอนว่าไงเอาราคะตัณหาเหมือนกันมีกี่ผัวกี่หมาสู้ไม่ได้หมาสู้ไม่ได้จนกระทั่งหมาในเมืองไทยจะไม่มีเหลือเวลานี้เพราะมนุษย์แย่งตำแหน่งมัน เอาถ้า ผัวไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์เมียมีกำหนดกฎเกณฑ์ไม่มีฝั่งมีฝาแม่น้ำมหาสมุทรมันยังมีฝั่งมีฝาราคะตัณหามีฝั่งมีฝาที่ไหนมันเก่งกว่าน้ำมหาสมุทรอีกมันเป็นยังไงมันดีไหมเอามาพิจารณาสิถ้ามีจริงแล้วเอาหา มาอวดกันที่ให้เด็กคลองนิพพานเหนือพระนิพพานพระเจ้าไปอีกให้ได้เห็นสักทีน่ะนี่มันเห็นตั้งแต่ลงจมลงจมลงทั้งนั้นน่ะไม่มีอะไรทั้งสามประเภทยกมาเพียงเท่านี้มันดีไหมพระพุทธเจ้าชี้บอกว่าเป็นมันดีไหมเนี่ย แต่ก่อนพระพุทธเจ้าก็ยังไม่ได้เลิศเลย เมื่อยังถอนสิ่งที่เป็นมหาภัยเหล่านี้ออกไม่ได้พอถอนอันนี้ออกหมดแล้วประกาศพระองค์ทันทีเราถาคตขึ้นเลยญาณัญจปนเมด้วยสรังอุตปานี้ประกาศท้าทายเบญจวัคคีย์แต่ก่อนพระองค์ไม่เคยเห็นท้าทายเพราะกิเลสที่เป็นฟืนไฟนี้ยังอยู่ในพระทัยของพระองค์เมื่ออันนี้สิ้นสุดลงไปเป็นมิมุตติพระนิพพานเต็มส่วนแล้วก็ญาณัญจปนเมด้วยสรังอุตปานี้นะ ความรู้ความเห็นนั้นเลิศเลอได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราตถาคตอกุปาเมวิมุตติความหลุดพ้นจาก ความเกิดตายซึ่งหาผ่านไปด้วยความทุกข์เรานี้ไม่มีการกำเริบแล้วนะอายวันติมาจาติชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเราเรียกว่าจะไม่มาเกิดอีกแล้ว นั่น แล้วท่านี้นัตถิดานิปนโภ ตั้งแต่นี้ต่อไปเราจะไม่กลับมาเกิดตายแบกหามกองทุกข์ต่อไปอีกแล้วนี่แสดงเป็นเจ้ากีทั้งห้าฟัง พอจบลงก็ พระอัญญาโกณฑัญญะก็ขึ้นอุทานเลย เลยสำเร็จกระแสของธรรมเข้าแนวต่อ พระนิพพานแล้วเรียกกระแสพระนิพพานพาดพิงเนี่ยโสตะแปลว่ากระแสแห่งความพ้นทุกข์เข้ามาพาดพิงถึงพระอัญญาโกณฑัญญะแล้วก็ เอาอุทานออกมาเลยว่ายังเจงกีสมุทัยธรรมังสัมมันตังนิโรธรรมังสิ่งใดก็ตามเกิดแล้วดับทั้งนั้นหาความแน่นอนใจไม่ได้เลยมีแน่นอนใจได้ตั้งแต่แสงธรรมที่พาดพิงหัวใจเวลานี้นี่แน่นอนมากนี่ท่านเอานี่เป็นเครื่องยันกับอนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งหลายซึ่งเป็นของไม่แน่นอนอันนี้แน่นอนความหมายก็ว่างั้น นี่เป็นอุทานของพระอัญญาโกณฑัญญะ จากนั้นพระพุทธเจ้าก็ทรงอุทานรับเรียกอนุโมทนาความรู้ความเห็นความเป็นของ เบญจวัคคีย์ทั้งห้าคืออัญญาโกณัญญานั้นเนี่ยอัญญาชีวตโพโกณัญโญอัญญาชีวตโพโกณัญโญพระอัญญาโกณัญญาผู้เจริญ ได้รู้แล้วหนอได้รู้แล้วหนอนั่นพระองค์ทรงอนุโมทนาด้วย นี่เห็นเป็นยังไงล่ะพระพุทธเจ้าประกาศออกแบบ เบญจวัคคีย์ทั้งห้าที่ว่าญาณจับไปเลยรัตนาอุตปานีเห็นไหมพอกิเลสทั้งขาดสะบั้นไปสามเท่านั้นหลับผางขึ้นมาเลย เนี่ยเป็นอย่างนั้นแต่ก่อนพระองค์ไม่เห็นได้ประกาศนี่วะเลิศไหมสิ้นธรรมชาตินี้ออกไปแล้วนี่เราพระพุทธเจ้าตรัสรู้ ขาดฟาดตอนนี้ขาดสะบั้นลงไปแล้วธรรมมันเลิศเลยปรากฏขึ้นในใจมาสอนโลกขึ้นมาตลอดมาจนกระทั่งทุกวันนี้องค์ข้างหน้าก็จะเป็นแบบเดียวกันนี้ จะผิดกันไปที่ตรงไหนกิเลสเป็นแบบเดียวกันทำสังหารกิเลสเป็นประเภทเดียวกันพวกนี้พังลงไปแล้วจิตคือบริสุทธิ์พุทโธเลิศโลกเลิศสงสารเลิศสงสารก็เป็นจิตแบบเดียวกันพระพุทธเจ้าหลายไม่มียิ่งหย่อนกว่ากัน เรื่องของจิตที่บริสุทธิ์นับแต่พระอรหันต์ไปท่านจึงสอนว่านัตถิเสยโยปาปิโยความยิ่งหย่อนกว่ากันแห่งท่านผู้บริสุทธิ์แล้วไม่มีนั่น นี่ละเป็นยังไงผิดไหมผู้จะสอนว่ากิเลสไม่เป็นภัยพระพุทธเจ้าเองก็ไม่เคยได้อุทานออกมาพอกิเลสตัวมหาภัยนี้สิ้นสร้างไปฉะนั้นก็ญาณจับเป็นเมสระอุตปานี้ขึ้นทันทีเลย เห็นไหมล่ะนี่แหละพระพุทธเจ้าท่านสอนโลกท่านสอนอย่างนั้นสอนอย่างแม่นยำแม่นยำแม่นยำไม่ผิด แล้วฝืนไปอะไรก็ลงนรกหมกไหมทั้งเป็นเนี่ยทั้งเป็นทั้งตายมนุษย์เราเนี่ยสัตว์เรานี่แหละที่จะลงนรกทั้งเป็นทั้งตายนรกเมืองสัตว์นรกเมืองคนนรกเมืองผีเป็นชั้นๆไปอย่างนี้แหละเวลานี้จิตวิญญาณของเรายังอยู่ในร่างร่างอันนี้มันก็เป็นเหมือนกันกับกำแพงกั้นเอาไว้ยังไม่เห็น เมืองผีนะเห็นแต่เมืองมนุษย์ทุกข์ก็ทุกข์เสวยอยู่ในหัวอกเจ้าของในเมืองมนุษย์นี่ก่อนยังไม่เรียกว่าเมืองผีนะ ทุกข์ขนาดไหนก็เป็นเหมือนมนุษย์ทั้งหลายทุกข์กันนะ พอทราบกันได้ทราบกันได้เพราะขอบเขตของขันธ์นั่นนี้เป็นเจ้าขันธ์ทั้งห้านี้มันครอบเอาไว้มนุษย์เมืองผีจึงยังไม่เข้าถึงกัน มีแต่มนุษย์เมือง มีแต่ ทุกข์ในเมืองมนุษย์เราทุกข์ในเมืองผีจึงยังไม่เข้ามาทีนี้พอขันขาดสะบั้นลงไปปึ๋งนี่เรียกว่ากำแพงแห่งขันนี่ขาดลงไปแล้ว อันนี้ภพแห่งเมืองมนุษย์กับภพเมืองผีจะกลืนเป็นเดียวกันเลยจากใจหลงเดียวกันนี้ธาตุขันหมดความหมายไปแล้วแต่จิตนี่ไม่หมดความหมายจิตนี่จะ สวมกันทันทีเลยภาพพอเปลี่ยนธาตุขันธ์นั่นเป็นส่วนสมมุติใจนี้ออก ของมนุษย์นี่ออกของสัตว์นี่ออก เรื่องของผีก็เข้ามาเต็มสัตว์เต็มส่วนทันทีผางนั่นล่ะไปยังไงนรกมีหรือไม่มี นี่มีดูเอาผู้เที่ยวท่านเห็นขนาดนั้นนะเหนือพระสาวกทั้งหลายผู้เชี่ยวชาญท่านเห็นอย่างนั้นเรายังจะมาโอ้อวดอยู่หรือพวกเรา ตามันมีตั้ง10 ตามันก็เหมือนตาไม้ไผ่นั่นแหละ มันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเหมือนตาผู้เจ้า พากันตั้งใจปฏิบัตินะนี่พูดถึงเรื่องศาสนานะ ศาสนาจะเป็นกี่ศาสนาก็ตามถ้าลงกิเลสได้ครองหัวใจแล้วไม่มีความหมายกันทั้งนั้นแหละเอาตั้งแต่ความมหาภัยที่อยู่ในหัวใจนี้ออกประกาศไปเป็นศาสนาเป็นศาสนาแล้วล่อไปเรื่อยๆแล้วโลกก็ร้อนเป็นฟืนไฟไปตลอดเวลาถ้าไม่ใช่ธรรมถ้าธรรมของท่านผู้บริสุทธิ์แล้วเปิดตรงไหนจ้าเลยจ้าเลย ให้รู้โทษรู้คุณกันในลำดับลำดาจำเอานะอย่าพากันตื่น ให้จำให้นี้ให้ดีเทศไปเทศมามันก็นานเข้านานเข้าเหนื่อยเนี่ยเตือนแล้วนะ เพราะนั้นถึงจะหยุดถึงยังไม่จบก็ต้องจบเข้าใจไหม เอาละ